Hello สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูอ้อยนะคะ คุณครูจิตราภาแก้ววิจิตร วันนี้คุณครูอ้อยจะมาสอนนักเรียนเรื่อง one และ ones นักเรียนดูสิคะสองคำนี้ ถ้าคุณครูจะถามว่า one one แปลว่าอะไร นักเรียนตอบได้เลย easy ง่ายมาก แปลว่าหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ในความหมายของครูอ้อยวันนี้ one และ ones ไม่ได้แปลว่าหนึ่งนะคะ แต่แปลว่าสิ่งนั้น อันนั้น เอ๊ะ แล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคะ เดี๋ยวไปรู้จัก one และ ones กันนะคะ เอาละค่ะนักเรียน เรามารู้จักคำว่า one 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 และ ones ones ในความหมายที่แปลว่า สิ่งนั้น อันนั้น ซึ่งเราจะพบบ่อยๆนะคะในการพูดสิ่งนั้นขึ้นมาก่อน แล้วเราก็พูดสิ่งนั้นซ้ำขึ้นมาอีกครั้ง เราก็จะได้ใช้คำว่า one และ ones นี้แทนลงไปนะคะ โดย one one จะใช้แทนคำนามที่เป็นเอกพจน์ เอกพจน์คืออะไรคะ คือมีหนึ่งใช่ไหมคะ เช่น a book, a pen, a shirt, a watch และอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะที่เป็นคำนาม ส่วน ones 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 จะใช้แทนคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ เช่นมีสองขึ้นไป นักเรียนอาจจะเห็นจำนวนนำหน้าก็ได้นะคะ เช่น two pens นามต้องเติม s นะคะ หรือ three books หรือ five shirts หรืออย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะเอา one และ ones นี้ไปแทนได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลองศึกษาตัวอย่าง จะเกิดความเข้าใจมากขึ้นกว่านี้นะคะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างนะคะ
Okay.
การใช้ one และ ones กันในประโยคเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะI'm making a sandwich. ฉันกำลังทำแซนด์วิชอยู่ แล้วนักเรียนมีประโยคนึงพูดมาอีกว่า Would you like one? คุณอยากได้สักหนึ่งชิ้นไหมคะ One นี้ก็คือแซนด์วิชซึ่งเราพูดมาแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใส่ one แทน a sandwich ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องพูดแซนด์วิชซ้ำอีกนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปอีกสักประโยคนึง Do you want brown socks?
คุณต้องการถุงเท้าสีน้ำตาล or white หรือสีขาว สิ่งที่ต้องการก็คือถุงเท้าที่เราพูดมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ or white ones แทน O N E S ones เพราะฉะนั้น ones ตัวนี้ก็จึงแทนคำว่า socks ถุงเท้าสองข้างนั้นนะคะเป็นรูปพหูพจน์ โอเคนะอ่ะอีกสักประโยคนึง Is this a new skirt? นี่คือกระโปรงตัวใหม่ของคุณใช่ไหม No ไม่ใช่นะ No ไม่ใช่ Is an old มันเป็นตัวเก่า อะไรตัวเก่าคะ สิ่งที่เราถามเราพูดคือกระโปรง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ one แทน O N E one เพราะฉะนั้น one ก็แทน a skirt ที่พูดมาแล้วนะคะอ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่ง Can you give me two pens, please? ช่วยหยิบ
ปากกา
ทั้งสองแท่งเนี่ย ให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะนักเรียนก็ถามเลย Which ones? แท่งไหนล่ะ ที่เธอพูดมันทั้งสองแท่ง ones ก็แทนคำว่า two pens ปากกาทั้งสองด้าม Which ones? แท่งไหนล่ะ มีอยู่สองแท่งนั้น เราไม่ต้องพูดซ้ำอีก เข้าใจไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้นักเรียนก็จะเอาความรู้นี้ไปใช้ทำ exercise กันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปหยิบ exercise มานะคะ สมุด English exercise มาทำ เราจะทำกันไปในนั้นเลยนะคะ โดยทำไปข้อ 1 ถึงข้อ 7 กันก่อนพร้อมกัน ส่วนข้อ 8 ถึงข้อ 15 เดี๋ยวเราจะเอาไปทำในตอนคลิปที่เป็นเฉลยนะคะ ไปหยิบ English Exercise มาแล้วนะคะ นักเรียนก็เปิดหน้าที่ 54 นะคะ 54 55 แล้วเราทำไปพร้อมๆกับครูอ้อยเลยนะคะ ก็คือข้อ 1 ถึงข้อ 7 ส่วนข้อ 8 ถึงข้อ 12 เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันในคลิปที่เป็นการทบทวนเฉลยนะคะ โอเคนะ อ่ะ เตรียมตัวไปฟังกันเลยค่ะ แต่ละข้อตอบอะไรบ้าง
กันเลยนะคะนักเรียน ก่อนทำงานทุกครั้งนักเรียนอ่านคำสั่งให้เข้าใจก่อนนะคะ จงเติม one ones ให้เหมาะสมกับประโยค เริ่มข้อ 1 เลยนะคะ Are these your shoes? เหล่านั้นน่ะคือรองเท้าของคุณใช่ไหม ตอบว่า No, the black dot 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 are mine. ไม่ใช่หรอก รองเท้าคู่สีดำนั่นเป็นต่างหากเป็นของฉัน เราไม่พูดรองเท้าอีกครั้งหนึ่งใช้ one หรือ ones แทน shoes คะ ตอบค่ะ ใครตอบ ones O N E S one บ้าง ถูกต้องค่ะ Number two ข้อ 2 There are three rulers on table. มีไม้บรรทัดอยู่ 3 อันบนโต๊ะ A red dot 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 is yours. ไม้บรรทัดอันสีแดงอันนั้นน่ะ เป็นของคุณ เราจะใช้ one หรือ ones แทนไม้บรรทัดสีแดงอันนั้นคะ A red คิดดีคะ ใครตอบ one O N E one ถูกต้องค่ะ A red one is yours. ไม้บรรทัดสีแดงอันนั้นเป็นของคุณ one แทน a red ruler ที่เราหมายถึงลงไม้บรรทัดนะคะ สีแดงอันเดียว Number three. Johnny has a big house. Johnny มีบ้านใหญ่อยู่หลังหนึ่ง But I have a small แต่ฉันมีหลังเล็ก มีอะไรคะ ก็มีบ้านที่เรากล่าวมาแล้ว แต่เรามี a small a small อะไรลองเติมสิ เติม one หรือ ones But I have a small เติม one ค่ะ O N E one. Number four. Why don't you take this green umbrella? ทำไมอ่ะ คุณถึงไม่นำร่มคันสีเขียวนี้ไปล่ะ ตอบเลย No ไม่หรอก It's too big. มันใหญ่เกินไป I take a red ฉันจะนำร่มที่เราพูดถึงอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นสีแดง I take a red อะไรคะ แทนร่ม one หรือ ones คะลองตอบค่ะ ใครตอบ O N E S บ้าง ผิดค่ะ <laughs> ครูหลอกนักเรียน คำนี้ต้องตอบ I take a red one O N E one นะคะ เพราะว่าแทน umbrella ซึ่งมี a red คือสีแดงคันนั้นนะคะ Number five. I have four cars. ฉันมีรถอยู่สี่คัน The black dot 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 is over there. คันสีดำ รถคันสีดำนั่นน่ะ is over there อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นรถใช้ one หรือ ones คะ ลองคิดดู คำตอบคือใช้ O N E one นะคะนักเรียนก็ดู is สมทบเข้าไปให้รู้ว่าเป็น 1 คันนะคะ The black one is over there อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ I forget a grammar book. ฉันลืมสมุดไวยากรณ์น่ะ But I can borrow. แต่ฉันจะยืม from ที่นา ฉันจะยืมที่นา ยืมอะไรคะ ก็ยืมสมุด grammar เราจะใช้ one หรือ ones แทนสมุด grammar นะคะ อ่ะลองคิดดูค่ะ ใครตอบ O N E one ถูกต้องนะคะ But I can borrow one from Tina. ฉันสามารถยืมสักเล่มหนึ่งจากตินา อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่ 7 On the desk บนโต๊ะ there are two red pens and four blue มีปากกาสีแดงอยู่สองด้าม และสีน้ำเงินสี่ด้าม อะไรล่ะคะสีน้ำเงินก็คือปากกา เราจะใช้ one หรือ ones แทน pens คะ Are four blue ใครใช้ O N E one คะ เอาละค่ะ ผิดนะคะ <laughs> ต้องใช้ O N E S เย่ใครถูกคะ เพราะว่ากล่าวถึงปากกาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามี four blue ones นะคะ จบแล้วค่ะ 7 ข้อ เดี๋ยวข้อ 8 ถึงข้อ 15 เราเก็บเอาไว้ทำตอนคลิปเฉลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน ใครถูก 7 ข้อเลย เย้ เก่งมากนะคะ นักเรียนค่อยๆคิดไป เอาความรู้ที่ได้รับนี้คิดไปนะคะอ่ะทีนี้ส่วนข้อ 8 ถึงข้อ 15 นะคะ ตอนนี้นักเรียนทำไปแล้วนะคะ 7 ข้อเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวข้อ 8 ถึงข้อ 15 นักเรียนจะเอาไว้ทำในคลิปที่เป็นการทบทวนก็คือรหัสต่อไปก็คือ 2 3 3 นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้มีการทำงานได้เต็มหน้าครบทุกหน้าเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูบ๊ายบายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ